พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ สี่สิบ ปี เสมอด้วยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง แห่งกรุงศรีอยุธยา ครั้งนั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานพระราชพิธีรัชมงคล ขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อถวายราชสักการะสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในปีถัดมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นปีที่ทรงครองราชย์ยืนยาวกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในอดีต นับเป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด แห่งรัชกาล โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรก พระราชทานนามว่า พระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา สี่สิบสอง ปี ยี่สิบสอง วัน เสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และวันที่ สอง กรกฎาคม นับเป็นปีที่ สี่สิบสาม แห่งรัชกาล ที่ทรงครองราชย์ยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ในโอกาสนี้ได้พระราชทานบรมราชานุญาต ให้จัดงานพระราชพิธีรัชมงคล และพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกขึ้นในคราวเดียวกัน เป็นเวลาสามวัน วันแรกคือวันที่สองกรกฎาคม เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทาน ถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และพระพุทธรูปสำคัญ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระพุทธรูปปางประจำรัชกาล สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช แห่งกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ ณ หอพระราชกรมานุสรณ์ และหอพระราชพงศานุสรณ์ ต่อมาในวันที่ สาม กรกฎาคม มีพระราชพิธีสมโภชสิริราชสมบัติรัชมังคลาภิเษก ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ทุกรัชกาล แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณมุกเด็ด ทรงจุดธูปเทียนบูชา และทรงบวงสรวงสังเวย พระสยามเทวาธิราช เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพรพระจบ ทรงถวายภัตตาหาร และย่ามที่ระลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก จากนั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภช ณ พระประดลมหาเศวตฉัตร เครื่องราชกกุธภัณฑ์ ดวงพระบรมราชสมภพ และพระสุพรรณบัตร เป็นการสมโภชสิริราชสมบัติรัชมังคลาภิเษก วันที่ ห้า กรกฎาคม เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง ไปในการพระราชพิธีบวงสรวงสังเวย สมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีต ณ พระพราตรีมุขพระราชวังโบราณ และที่พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกอันยิ่งใหญ่ ที่จัดขึ้นในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ในอดีตครั้งนี้ เป็นโอกาสสำคัญยิ่งที่ประสบนิกรชาวไทย ได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความไพบูลย์แห่งราชอาณาจักรไทย มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน